การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม สี่ ทีมชาติไทยออกไปเยือนสิงคโปร์ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ ซึ่งนัดนี้ทีมชาติไทยต้องการชัยชนะ เพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไป เริ่มเกมการแข่งขันมา ทีมชาติไทยบุกใส่สิงคโปร์อย่างหนัก จนมาถึงนาทีที่ ห้า จากจังหวะทุ่มเร็วของธีราทรบุญมาทัน ทุ่มให้เอกนิษฐ์ปัญญาตวัดต่อให้สุภโชคสารชาติ ยิงเข้าไปให้ทีมชาติไทยออกนำสิงคโปร์ไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์อย่างรวดเร็ว แต่ในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด สิงคโปร์มาตามตีเสมอได้ จากการยิงของซันวาอันนัว ทำให้กลับมาเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จังหวะที่เสียประตูก็คือ ทีมชาติไทยเสียบอลแดนกลาง เหมือนกับที่ไทยเสียให้กับทีมชาติจีน ทีมชาติสิงคโปร์บุกมาแล้วก็ทำประตูได้ในที่สุด หมดครึ่งแรก ทีมชาติไทยเสมอกับสิงคโปร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เริ่มครึ่งหลังมาทีมชาติไทยกดใส่สิงคโปร์อย่างหนัก จนมาถึงนาทีที่ หกสิบหก ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งจากจังหวะที่ธีรศิลป์แดงดา แทงบอลไปให้กับสุพนัทเหมือนตา หลุดเข้าไปยิง และก่อนจบเกมการแข่งขันในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด สุพนัทเหมือนตาได้บอลหน้ากรอบเขตโทษก่อนยิงด้วยขวา บอลมุดเสียบเสาแรกเข้าไปทำให้ทีมชาติไทยออกนำเป็นสามประตูต่อหนึ่ง หมดเวลาการแข่งขันทีมชาติไทย สามารถบุกมาเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ได้ถึงถิ่น สามประตูต่อหนึ่งทำให้ทีมชาติไทยเก็บสามคะแนนแรกจากการแข่งสองนัด